รู้จักช่างมิกไหม รู้จักช่างแอร์โดยตำนานไหม
ไปแล้วพี่ คอกไหนวะเนี่ย แต่ตรงดีนะพี่ ถอยหลังนะครับ
เหมือนไม่หลุดตรงนี้ เหมือนมัน
ติดต่อพี่ ติดต่อ
ถ้าหลุดมันต้องวิ่งนี่มันยังไม่วิ่ง
เฮ้ยอยู่ โอ้โหตัวนี้ด้วยมึง ไปจูงไป พี่ เขียวปัดเลยอะ
สวิงเล็กอีกแล้วมั้ง
สวิงเล็กอีกแล้ว ขึ้นมา ดี
อะไรวะน่ะ
ติดสวยพี่ เดี๋ยวพี่แจ็คเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยจะง้างพี่
พี่มิกที่ผมจ้วงตูดอะ
เดี๋ยวพี่แจ็คแป๊บนึง ทะลุแล้ว
อ่ะจอนตูดเลย
เดี๋ยว
จะได้ไม่โดนผมเบ็ด ไม่ถึง
บอกแล้วมันเล็กไป โอ้ย
แอบจับโดยละม่อม
อู้
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย หางสวย
รู้จักช่างมิกไหม
<laughs>
รู้จักช่างแอร์โดยตำนานไหม
โอ้โห ผมนึกว่าเบ็ดหงาง
ทำให้ตามยุบเข้าไปเลย
โอ้พี่ สุดยอด <laughs> โทฟี่ปีนี้
โทฟี่เลย เริ่มเปิดฤดูได้สายนี้เลยอะ